สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีสบายดี สวัสดีหนึ่งสามร้อยแปดคนตอนนี้นะครับสามร้อยแปดคนทำอะไรกันอยู่เว้ยมันมันทำไมมันไม่ขึ้นเหมือนเดิมเลยวะมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยดูดิ หมามันจะเห่านะครับผมกดอันนี้หมามันจะเห่าอ๋อมันยังไม่เห่าอ่ะมาละมาละ
แล้วทีเนี้ยพอหนูได้ถ่ายสวยๆแล้วหนูก็รู้สึกดีใจมากแล้วหนูก็อ่านคอมเมนต์หนูก็ดีใจมาก
โอ้โหคนตัดแบบสุดยอดเลยว่ะระดับปรมาจารย์
ไม่มีภาพคู่เลยทุกคนหนูไม่รู้จะให้อาโร่ถ่ายกับหนูตอนไหนเพราะชุดมันแบบเนาะ
อืมคนละสีคนละแนว
เออชุดมันแบบไม่ได้อ่ะอยู่ดูไบมีแต่คนหน้าเหมือนย่าบุ้ย
อยู่ไหนนะ
พี่เก่งพี่เก่งว่าอยู่ดูไบมีแต่คนหน้าเหมือนย่าใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะไปกดหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะทุกคนไฟเบอร์หนูคือจึ้งมากนะวันนี้มีโปรจากร้อยหกเก้าเหลือร้อยห้าสิบนะคะต่อกล่องใครที่เข้ามาใหม่นะคะไปกดกันได้ดิวงานกันทาง
คุณพ่อดูแล
โทรศัพท์กับพี่บอลนะนะ
ดีๆดูแลดีดีดูแลคนอื่นเห็นไหมเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาดูแลตัวเองดีดีมากๆเลยเขาจนเขินเห็นไหมพี่เขาเห็นดูแลดีไหม
พี่บอลก็ดิวงานนู่นนี่นั่นแล้วรีวิวมันเข้ามาเรื่อยๆทุกคน อืม อืม
ดูแลถือว่าดีถือว่าดีก็ถือว่าเกรดดีอยู่กู๊ดเขาเนี่ยน่าจะเปิดทางจิตไม่รู้เขายังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเขาเป็นอะไรเราจะไปรู้กับเขาได้ยังไงคุณพี่
ไม่กินหรอ
อืมไม่ชอบ
อร่อยนะอืม
ไม่
ภาพเซตนี้ออกไปแหละจึงแน่ๆทุกคน
ชอบ สบายดีทักทายเด้อจ้าทักทายเด้อสบายดีสบายดีบอสบายดีค่ะสบายดีก็ดีกิน
ให้มันขี้
ก็ออก
โอ้ยทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนไหมไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ไม่
พรุ่งนี้นอนนอนเต็มอิ่มตื่นเช้ามาไลฟ์วิซีกับคอลลาเจนเรายังไม่มาเลยทุกคน รักทั้งสองเลยค่ะขอบคุณค่ะ วิเซียคอลลาเจนเรายังไม่มาเลย คุณท็อปแกงเบิ้ลธัญญามาก ใช่หนูก็นั่งหัวเราะตัวเอง
ซีรีส์ไงมันเป็นซีรีส์ใช่ไหม
อืม
ห้าเพลงใช่ไหม
หก
หกเพลงอ่ะก็ดูก็นั่งดูกันนี่แหละ อาโลเจ้าคือตัวน้อยขาวๆเทค่ะ แม่นครับ
คุณแม่ก็สวย
ขาว ขาวได้ก็ย้อนวิตซีคอลลาเจนนี่แหละครับกินบ่อยช่วงนี้กินทุกวัน ก็มันก็เลยขาวๆแต่ผมตัวเนี้ยน้อยๆเด้
โตน้อยนะคุณพ่อโตน้อย
ตัวจริง ตัวน้อยๆตัวเล็กเขาเรียก ตัวเล็ก เห็นทักได้นะครับ ทักได้ Hello say hi ก็ได้ say hi แล้วก็จะ hi ด้วย hi ข้อคิดฮอดคู่จิ้นในตำนานเลยเด้
ถ้าไม่สัญญกรรมนะดูไม่ได้เลยว่าซัดแป้ง ถือเจ้าของซะเนาะ
โอ้เป็นอย่างปัจจุบันงามแล้วกันนะครับ
<laughs>
ตัวเองทำอะไรบ้างเนี่ย
เขาทำ
อะไรอีก
เท่านี้
ก็สองอย่างหนึ่งเดียว ก็ถือว่าทำหน่อยครับ
<laughs> ไม่หรอกทุกคนหนูไม่เคยอายเลยนะเวลาใครเปิดเพลงไอ้มีเหตุผลหรือเหตุผลคนจะไปหรือตั้งแต่หกภาคนั้นหนูภูมิใจมากแล้วหนูก็ชอบมากนะคะคือณตอนนั้นน่ะกลับกลับมาดูทีไรอ่ะหนูก็ยังภูมิใจแล้วหนูก็ชอบชอบชอบตัวเองในตอนนั้นแล้วก็ชอบพี่เบิ้ลในตอนนั้นด้วยเหมือนประมาณว่า มันกลับมาดูแล้วมันทำให้เรานึกถึงนึกถึงแต่ก่อนนึกถึงความสำเร็จนึกถึงแบบ ความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ในชีวิตในครั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมัน มันไม่ได้แบบซีเรียสกับเรื่องแบบหน้าตาหรือว่าอะไรเพราะคนเรามันก็ต้องพัฒนาแล้วมันก็ต้องโตขึ้นต่อให้หนูไม่ศัลยกรรมแต่หนูโตขึ้นอ่ะหนูก็มั่นใจว่ายังไงมันก็สวยกว่าตอนนั้นนึกออกปะต่อให้ไม่ทำก็สวยกว่าตอนนั้นเพราะคนโตขึ้นหน้ามันจะหน้ามันเปลี่ยนออกเปลี่ยนออกอยู่แล้วตัวอืมแต่เนี้ยพอเราทำจมูกมาใช่ปะเราก็ได้อีกเวนึง อืมอีกเวนึงจริงๆก็คือแบบในเรื่องงานเรื่องละครเรื่องอะไรเราก็แบบได้ได้อีก feel นึงอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ย ไม่น่าทำเลยหรือ หรือหน้าตอนนั้นดีกว่าหรือหน้าตอนนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นมันรู้สึกว่ามันดีแล้วที่มันดีขึ้นมันดีแล้วที่มันสวยขึ้นใช่แล้วมันก็ดีแล้วที่เราได้ก้าวมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ดีแล้วที่จากอายุสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบเจ็ดอ่ะทุกคน คือเราแบบมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอด มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดแล้วก็ เก้าปีในในวงการบันเทิงเรายังมีชื่อตลอดไปไหนมาไหนคนก็รู้จักเงี้ยเออมัน มันอาจจะไม่ได้แบบดังมากหรือแบบบูมมากแต่สุดท้ายแล้ว คนก็ยังพอรู้จักชื่อเรา อืม มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่า หน้าตอนนั้นมันไม่ดีหน้าตอนนั้นมันไม่สวยไม่เลยไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย รู้สึกแบบขำตลกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเวลาเทียบหน้าตอนนั้นกับตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมีความสุขค่ะมันมีความสุขมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่ เวลาเปิดทีไรหนูอยากดูตลอดเลยเปิดหน้าเก่าๆเปิดผลงานเก่าๆมันมีความสุขมาก
โอ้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 โอ
คุณแม่ตอนนั้นสวยแบบธรรมชาติจ้า
้
เฮ็ดศัลยกรรมสวยแบบนี้ก็อยากเฮ็ดคือกัน ใช่ใครก็อยากทำถ้าเกิดทำแล้วมันสวยเนาะ ใช่แต่ตอนนี้ดูมีออร่าขึ้นมันแบบมันเสริมโหงวเฮ้งทุกคนอะไรที่ไม่ดีก็คือหลุดหมดเลยตอนที่ทำจมูกแล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามา น้องคาโลต้องน่ารักมากแน่ ตัวเอง เขาหายใจไม่ออกอีกแล้ว
นั่นน่ะยืนดิ
เขาเดินก่อนนะ
ไปยืนดิ
โอ้ยเดิน
จมูกสวยออร่ามากๆออร่าไหม มันคือความเป็นธรรมชาติก็แล้วกัน ที่ตั้งแต่เป็นคู่จิ้น จนตอนนี้ต่างคนต่างย้ายไปเติบโตเข้าปีที่เก้าแล้วนะ ใช่ ทั้งคุณปทุมราชแล้วก็คุณธัญญานะครับ ต่างคนต่างไปเติบโตแต่ก็ <laughs> บ้านก็อยู่ใกล้กันอยู่ดี
น้อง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 คนสวยของแม่เหรอคะ เอาน้องคนสวยของแม่น้องคนสวยของแม่เหรอคะ
แต่ก่อนก็สวยแบบเด็กๆขาวแต่ก่อนกับเด็กหน่อยเนาะครับวะ ทุกคนกดติดตามตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เลยตรงนี้เลยขอบคุณด้วยนะครับกดติดตามนะ
เด็กน้อยเนาะสิบเจ็ดปี กำลังแตกสาวใหม่โตเต็มสาวก็ต้องสวยขึ้นอยู่แล้ว <laughs> รักจังเลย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 
ผมแบ่งไง
รักจังเลย
คุณพี่คุณพี่ที่เห็นผมไปไหนแล้วอยู่นี่ไหม โอ้กดติดตามเยอะเลยขอบคุณครับ
รักจังเลยรักรักจังเลย
ผมตัวเล็กๆขาวๆเนาะใช่ไหมขาวจริงไหม พี่เคยดูคลิปผมไหมผมขาวแบบนั้นไหม โรใส่ฟิลเตอร์หน่อย ฮัลโหลใส่ฟิลเตอร์หน่อย อ๋อมันมีแค่ฟิลเตอร์อันนี้ฟิลเตอร์ สีปากเหมือน เออนี่เนี่ยเนี่ยสิวขึ้นเม็ดแรก โหมันขึ้นแบบไม่มีหัวแดงๆเลย โค้ชได้ถ่ายด้วยไหมครับวันนี้ไม่ได้ถ่ายครับไม่ได้ถ่ายเป็นแรก ไม่ได้ถ่ายครับผมไม่รู้ว่าจะถ่ายแบบไหน จะถ่ายยังไง
ใช่เพราะวันนี้พี่ๆที่มาถ่ายให้เขาแบบ จัดแฟชั่นจัดเต็มมาก
เขาจัดให้คุณธัญญาเต็มที่ครับ
ใช่ ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยว
ก็เลยถ่ายเลย
เราไปถ่ายแบบชุดปกติกันก็ได้อย่างเงี้ย
รอลูกรอลูกคลอดก่อนถ่ายทีเดียว
อืม
แต่งแบบเท่ๆ นะ
ก็ถ่ายตอนท้องนี่แหละ
ถ่ายเป็นแบบ ถ่ายเป็นแบบอะไร อเวนเจอร์เหมือนแบบอุลตร้าแมนเนี่ย
น้องรักแม่ไหม
สามคนแต่งตัวอุลตร้าแมน
น้องรักแม่ไหม
น่าใส่มาเลยค่ะขอบคุณครับค่ะคอลลาเจนวิตซีใช่ไหมคะ
น้องรักมากนะคะ
ใช่